สบายดีพี่น้องยังไม่ทันละเมือ ลงจากเครื่องพ่อน้องสิงห์ก็แวะมา ไหว้พระก่อนเนาะ ก่อนจะได้กลับไปหาปู่กับย่า นี่ เขามาวัดสีเมืองเนาะ กว้างขวางพี่น้องให้น้องสิงห์ครั้งแรกเดี๋ยวนี้บ่เคยมาจ้าเถอะ อืม บ่ขึ้นก็อย่าพ่อ อืม สิบ่ได้เข้าข้างในเด้อพี่น้องแม่น้องสิงห์บ่ได้ถือผ้าถุงมา ก็สิได้เบิ่งรอบๆเนาะ พ่อถ่ายรูปนี้ไหม นี่พ่อน้องสิงห์ <laughs> สบายดีพี่น้องยังไม่ทันละเมือ ลงจากเครื่องพ่อน้องสิงห์ก็แวะมา ไหว้พระก่อนเนาะ ก่อนจะได้กลับไปหาปู่กับย่า นี่ เขามาวัดสีเมืองเนาะ กว้างขวางพี่น้องให้น้องสิงห์ครั้งแรกเดี๋ยวนี้บ่เคยมาจ้าเถอะ อืม บ่ขึ้นก็อย่าพ่อ อืม สิบ่ได้เข้าข้างในเด้อพี่น้องแม่น้องสิงห์บ่ได้ถือผ้าถุงมา ก็สิได้เบิ่งรอบๆเนาะ พ่อถ่ายรูปนี้ไหม นี่พ่อน้องสิงห์ <laughs> อันนี้ ด้านข้างหน้าพี่น้อง โอ้กว้างขวาง ย่างรอบๆวัดนะพี่น้องเข้าข้างในโบสถ์บ่ได้ บ่ได้ใส่ผ้าถุงเข้าบ่ได้พี่น้อง อืม สวยงามเลยพี่น้องบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ร่มรื่น บรรยากาศอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้อง พ่อน้องสิงห์กับแม่น้องสิงห์ อาจจะมา นี่ไงพ่อตามกำลังศรัทธา เดินรอบๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อันนี้คือวัดสีเมืองเลยพี่น้อง ที่นครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้เป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดเก่าวัดแก่เด้อพี่น้อง แต่แม่น้องสิงห์บ่ได้เข้าไปในโบสถ์พี่น้อง บรรยากาศ เมื่อนี้ เขาก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าบ่เคยได้มาจักเทื่อ นี่อ่ะทีนี้เราก็ รอบแล้วพี่น้อง มันก็สิได้เมื่อแล้วบัดไปบ่อนใหม่พี่น้อง ถ้าเตอ เมียนออ่างกอไก่ <laughs> บรรยากาศรอบๆพี่น้อง แม่น้องสิงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สบายดีอยู่ดีไม่แห้งบ่จะคู่จะคน พ้อกันคลิปใหม่